จุฬาสักราชเจ้านาบาได้ปันสามร้อยแปดสิบหกโตโสปนายิคาใส่เว่าเสาเสด็จจิตทองเข้ามาหอดจุดจอดหลอดมาถึงตึงมาในเดือนนี้คือหากเป็นเดือนสามสิทธิวุฒิจำเดินออกมาว่าได้เจ็ดคำคือหากผังเป็นวาระวันดีและวันพาเสริฐลำเลิศกว่าวันและยามตั้งหลายในคากาลาปางวันนี้แก่นกฎหมายยังมีผู้คาตั้งสองกันหน้าในนอกคนไปในหมายมีตันเจ้าพระ Mahajom Pannameti เจ้าอาวาสเป็นเก้ากว่าพระกนาสังฆาเจ้าตั้งหลายจุตนจุองค์ผลไปนอกหมายมีปอกแสนใจทุนเป็นเก้ากว่าอากนาสถาตั้งหลายหมายมีมุกจุมอวยดีคึกตอนเสียมุกจุมปีใหม่มุกจุมกนาสถาตั้งลาววัดวันใหม่เพื่อหงคำและกนาสถาตั้งลายนานาติสานุติสาอันไหลมาจัดเสียงปางวิจตามังกลาอายุวัฒนาขอบขบเต็มหกสิบเอ็ดสิบสองปีเป็นวันมหามังคลากาตวันพาเสริฐลำเลิศกว่าวันและยามตั้งหลายหมายว่าเป็นวันเกิดพระกุรุครูบาตันเจ้าครูบาป่อศีลธรรมบุญจุมญาณสังวโรอรัญญาวาสีภิกขุอากามหากรรมฐานจาริยาวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงในวันนี้แม่นตัดกับวันที่ห้าหนึ่งเดือนสองพันสหานีเหล่าต้นโตคาธรรมารคิโตภิกขุเป็นโตเตียนกว่าตั้งสองกันหน้าในนอกมาอารัธนานิมนต์ยังตันเจ้าพระกุรุครูบาเตนี่กานังข้าไปนาจุงเรืออุดมสมสราวุธิจุยังจุภาขาภากันหายขาดกากาเสยังแผนที่โลกานานาโลกาสัพพะข้อเจ็บไม่ไข่หนาวตั้งหลายมนอันมีสามสิบข้อไปนาห้าสิบข้อไปหลังสัพพะข้อเลเวนสัพพะตนเกวนและโอมาเจ้าตั้งหลายมนอันมีเสยังเพียที่โลกานานาต่างๆอันมีแต่ข้อเมื่อลับเมื่อตื่นเมื่อจืนเมื่อฝันเมื่อวันเมื่อคืนเมื่อกินเมื่อเกี้ยวเมื่อจากเมื่อป้าเมื่อไปเมื่อมาเสหลังอันก็ดีก็จึงหือวินาศกัดกาไปจากตนโตภาครูผู้บ้าเจ้าเดนีการหนังข้าไปนาจึงหือได้เป็นตีจังตีพึงเกผู้คาวรากาสิยุมเจ้าตั้งหลายเฮอตนตันเจ้ามีเสยังอายุวันนาเนื้อตวนแก่นแข็งวุฒิจุยังจุภาการยากาศคือไรสืบสร้างวราวาสพุทธศาสนาตราบหาปันวสาคาเตสาธุ
สา
สา ธุสาธุ
เออเอากลับกันนะเอาว่างมาเตียนเอาว่างมาเตียนเอาโอเคโอ้เออวางเตียนโอเคแคมนะ ปล่อยอ่ะ แล้วนำมาหาไพ่มันในแพทย์เตกา เอานำใส่ทั้งนี้นึงอ่ะ
ทำน้ำเลยทำน้ำเอายับยับน้ำกันของน้ำเสียงเอา
อืมอืม สาธุสาธุ วันเกิดวันเกิดของคำบุญจุงเขาเนาะ
โอ้เมื่อไกลอะพอไปได้กินข้าวมีกันเลยค่ะนะ
นำน้ำ
มาครับออกกันเลยครับ มากันเลยสั่งมาครับ ผ่านมาเมื่อไกลไปได้กินข้าวมากินข้าวข้างนอกอันน่ะ กินข้าวนะ
เข้ามาเลย
อ่ะป้อคงอ่ะหนึ่งซื้อ อ่าถ่ายละ